แน่แน่ๆสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับเอ่อ วันนี้ อี ที ดี Trainer กลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องอะไรดีอืม เอ่อ วันนี้จะมีสองเรื่องนะครับ จะคิดว่าสำคัญกับ คนใช้ อี ที ดี นะครับ ก็จะมีเรื่องของ อ่าปัญหาเรื่องแกนนะครับ นะครับ ที่เป็นแกน XYZ นะครับ กับ ตัวหนึ่งก็คือ ตัวไหนล่ะ อ่าบางทีก็จะมี is not up นะครับอ่า บางทีมันจะสลับไปสลับมาครับ แกนก็คือขึ้นอยู่กับว่าเรา ถนัดแบบไหนนะครับ เราก็จะมา วันนี้มา เรียนเรื่องเปลี่ยนแกนนะครับ ว่าไปเปลี่ยนตรงไหนนะครับ แล้วก็ เรื่องที่สองแล้วก็ เราจะมา อ่า แก้ปัญหาเรื่อง ว่า ตัว อี ที ดี เนี่ยปกติแล้วเนี่ยเขาจะ มีเมนูนะครับ มีเมนูตรงที่ ที่เราเขียนงานกันนะนะครับ มันจะมีหน้าจอหลักกับเป็นเป็นแถบเมนูนะครับ แถบเมนูมันจะใสนะครับ บางคนก็ตาลายนะครับ เวลางานมันไปทับกันอยู่กับแถบเมนูนะครับ เราจะแก้ยังไงนะครับ วันนี้ก็มีสองเรื่องเนาะอ่ะโอเค เรา ไปเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ เรื่อง coordinate นะครับ โอเค มาหรือยัง <laughs> อ้าวเดี๋ยวเราก่อน อ่าโอเค นะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตนะครับ ตรงตำแหน่ง coordinate เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็น coordinate แบบ อ่า east north up นะครับ อืม ก็คือเป็นแทงเป็นทิศ นะครับ เหนือตะวันออกแล้วก็ อ่า up ข้างบนนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ east north up down อะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเราไม่ถนัดนะครับ เราถนัดแกน XYZ เราไปเปลี่ยนตรงไหนนะครับ เรามาตรงนี้เลยนะครับ ไปที่แท็บ Project นะครับ ที่แท็บ Project นะครับ ตามทันนะครับ แท็บ Project แล้วก็มาที่ Option นะครับ ก็จะมี เราก็เลือกที่ Configuration นะครับ ถ้ามันอยู่แถบอื่นนะครับ เรามาที่ Configuration แล้วก็มาที่ Coordinate แล้วก็เลือก นะครับ ENU หรือ XYZ นะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ เมื่อกี้เป็น ENU ไปแล้วนะครับ เรามาเลือก XYZ นะครับ แล้วก็มาดูนะครับ เห็นไหมครับ แท็บก็จะเปลี่ยน นะครับ เป็น XYZ แทนนะครับ แกนเปลี่ยนเป็น XYZ อ่าหรือเราอยากจะเปลี่ยนกลับ นะครับ แล้วก็มาใหม่นะครับ กด Project นะครับ Option Configuration Coordinate แล้วก็ ENU ตรงนี้นะครับนะครับ ก็จะ โชว์เป็น ENU นะครับ อันนี้คือการเปลี่ยนแกนเนาะโอเค น่าจะพอเข้าใจกันแล้วเนาะอืมเอามาเปลี่ยนเอาตามที่เราถนัดนะครับ บางที การใช้คำสั่ง บางคนก็ถนัดเขียนใช้ command นะครับ ก็ทิศบางทีก็ เราจะได้ใช้ ที่เราถนัดในการ เปลี่ยน ทิศนะครับ เวลาเราเขียน command เราจะได้ สอดคล้องต้องกันนะครับ บางทีก็ไปเขียน up down north east อะไรบางทีก็จะเป็น x y z ใครถนัดแบบไหนก็ลุยตามนั้นนะครับ โอเค ประเด็นที่สองนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ เรื่องของ แถบเครื่องมือนะครับ อ่าเขาเรียกอะไร ปึ๊บอันนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย น่าจะเห็นนะ อืม นะครับ แถบเครื่องมือที่อยู่ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ แถบที่อยู่ด้านซ้ายมือที่เป็น hierarchy นะครับ ที่เป็น hierarchy ก็คือเป็นเหมือนโฟลเดอร์ของมันเนี่ย บางกรณีนะครับที่เราเปิดเครื่องขึ้นมามันจะเป็นใสๆนะครับ เป็นเหมือนกับ ท่านอาจจะมองไม่เห็นนะครับ น่าจะมองไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะอ่าก็คือมันจะเป็นแถบใส นะครับ แล้วก็บางทีเราก็ตาลายนะครับ เวลาเราเขียนงานถ้าเราใช้จอเล็กหรือว่าใช้จอเดียวเนี่ย บางทีมันมาทับแล้วก็ทำให้เราตาลายได้นะครับแล้วก็ ถ้าคนไม่ชอบนะครับ ก็มีวิธีที่จะเปลี่ยนให้มันเป็นแบบ เป็น hierarchy แบบทึบนะครับนะเราก็มา แก้ตรงไหนนะครับ มาดูกันเลยนะครับ โอเค เรามาที่โปรเจกต์นะครับ กลับมาที่โปรเจกต์นะครับแล้วก็ option นะครับ แล้วก็มาที่ view นะครับ นะครับ มาที่ ตัวไหนล่ะ จำไม่ได้เลยเนี่ย form นะครับ โอเค เอาใหม่นะ project นะครับ option มาที่ form เนี่ยครับ แถบด้านบนเนี่ย มันจะเป็นเขียนว่า transparency นะครับ อ่า ก็คือมันจะควบคุม ให้มัน ทึบให้มันใสได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เรา ลดลงมาเป็นศูนย์นะครับ ก็ได้นะครับ ก็คือจะไม่โชว์เลยก็ได้นะครับ หรือว่า ให้ เลื่อนขึ้นไป ที่ หนึ่งร้อยนะครับ มันก็จะโชว์เป็นแถบทึบนะครับ โอเคนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะ display text และ image นะครับ แท็บ form แท็บ on the form เนี่ย ก็คือทั้งโชว์ทั้งรูป แล้วก็ ทั้งตัวหนังสือได้ด้วยนะครับ ก็คือเลือกเอาตามที่เราจะใช้งานนะครับ มาเปลี่ยนตรงนี้นะครับ หรือว่าจะโชว์แค่รูปอย่างเดียวนะครับ ก็คลิกข้างล่างนี้นะครับ โอเค แล้วเราเราไปลองดูว่ามัน จะแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเค กลับไปดูดิ ปึ๊บนะครับนะครับ แถบด้านซ้ายมือนี่จะทึบนะครับ นะครับ แถบนี้จะทึบนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ แถบตรงนี้นะ ซ้ายมือ ที่เป็นไฮรัคีมันนะครับ มันก็จะทึบทำให้ เราไม่ตาลายนะครับ เวลาเราเลื่อน ชิ้นงานเรานะครับ ก็อันนี้เป็นการเซตเบื้องต้นนะครับ เป็นเขาเรียกว่าเป็น preference setting ก็คือบางคนก็อาจจะชอบทึบบางคนก็อาจจะชอบใสนะครับ ก็ลองมาเลือกกันดูนะครับ <laughs> ต้องลองทำดูนะครับ อันไหนที่น่าจะใช้งานได้คล่องกว่ากันนะครับ ก็ต้องต้องลองต้องลองดูเองนะครับ ก็คลิปนี้ก็น่าจะจบไว้ที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ทบทวนนะครับทบทวนก็คือถ้าเราอยากจะเปลี่ยนแกนนะครับ เปลี่ยนแกนที่มันเป็น North East Up เนี่ยครับ N E U เนี่ยให้เปลี่ยนเป็น XYZ ก็ให้มาที่ Project นะครับมาที่ Project นะครับ แล้วก็นะจะมองไม่เห็นมาที่ Project นะครับ Option นะครับ แล้วก็มาที่ Coordinate นะครับ Configuration Coordinate แล้วก็เนี่ยครับสลับกันได้เลยนะครับ สลับกันได้เลย Project Option Config Coordinate นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าอยากจะให้แถบมันเป็นใสๆเอ่อก็มาที่ Project Option Form นะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนที่ Transparency นะครับ คลิกออกเลยก็ได้นะครับ เพื่อที่ไม่ควบคุมนะครับ ก็คือไม่ให้ไม่ให้มันใสอ่ะ ก็คลิกออกก็ได้นะครับ หรือว่า Transparency แต่ว่าคลิกถ้าให้มันเป็นร้อยเนี่ยครับเห็นไหมครับให้มันเป็นร้อยเลยเนี่ย มันก็จะตัวหนังสือกับบาร์นี้ก็จะก็จะแสดงนะครับ ทับบนชิ้นงานไปเลยนะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกัน หรือไม่ก็ปลดทิ้งไปเลยนะครับ ปลดทิ้งก็ก็ให้ผลเดียวกันนะครับ ก็ลองใช้ดูเนาะส่วนตัวนี้ด้านล่างนี้ก็เลือกสลับใช้เอาตามที่เราต้องการนะครับ จะให้โชว์ทั้งเทคทั้งภาพ หรือว่าจะให้โชว์แค่ภาพอย่างเดียวก็เลือกติ๊กเอาได้เลยนะครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ เอาไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาใหม่นะครับใครสนใจจะอยากเรียนรู้เบสิกนะครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นพื้นฐานเพื่อที่จะหางานทำในวันข้างหน้าก็ลองทักทายมาคุยกันดูนะครับไม่เรียนไม่เป็นไรนะครับ เอาเป็นเพื่อนกันไว้นะมันจะได้สอบถามกันนะบางอย่างผมก็ไม่รู้นะ <laughs> แต่ก็อยากจะมาบันทึกเอาไว้นะครับ เพื่อที่ว่าเออวันข้างหน้าเดี๋ยวเผื่อจะได้กลับมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าเอ้ยเรา ติดเรื่องไหนบ้างบางทีอาจจะกลับมาย้อนดูก็อาจจะได้ความคิดใหม่ๆหรือว่าเอออาจจะแก้ปัญหาอะไรบางอย่างได้เนี่ยครับก็จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่จะมาดูคลิปต่อไปเนาะก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อ่าจำเป็นจะต้องไปแล้วโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ